ดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่
เมเจอร์ที่ไหน
จะนะค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่อง ธี่หยดนะคะ
ในในพาไปดูโปสเตอร์ธี่หยดหน่อยนู่นนู่นนู่น
เดี๋ยวเราจะพามาดูโปสเตอร์นะคะ นี่ค่ะ หนังเข้านะคะ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาวันนี้นะ
ดูจากโปสดูจากโปสเตอร์ให้เต็มเท่าไหร่
ดูจากโปสเตอร์แล้วนะคะ ได้ให้เก้าเต็มสิบเลยค่ะ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เพื่อนกันดีกว่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เพื่อนข้างๆนะคะ
ขี้เขี้ยวนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยิง
ผมหญิงคนนี้หญิงนะคะ เดี๋ยวเราตัดไปที่อีกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ค่ะ
วันนี้มาดูเรื่องอะไรคะ
วันนี้มาดูเรื่องธี่หยดค่ะ
มากับใครคะ
มากับเพื่อนค่ะ
ใครอะเพื่อน คิดว่าหนังเรื่องนี้จะให้เท่าไหร่คะ
ก็ต้องดูก่อนนะคะว่าจะให้เต็มสิบหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาดูตอนดูเสร็จนะคะ ว่าจะให้เท่าไหร่ค่ะ ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
แล้วพี่แบบ
วันนี้มาดูเรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรวะ
ชื่อเรื่องอะไร ธี่หยด ธี่หยดเหรอคะ อ๋อ ใช่ค่ะ มาดูกับใครคะ นี่ค่ะ
ไม่สบายเลย
เพื่อนเพื่อนนะคะ
ตายเลย
ขอบคุณมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็
เราดูตอน
รอเดี๋ยวเราไปรอดูกันตอนดูหนังเสร็จนะคะ บ๊ายบาย
เพื่อนของเราก็กำลังเล่นแข่งรถนะทุกคน
อ๋อ พี่จะซื้อให้ไอจิ๊บกับไอแป้งทีนี้ก็ต่อพี่แต่ละคนนั้นไอจิ๊บไอจิ๊บตามพี่ว่ะ ใจอะอีกฟ้าต่อเพื่อน
อันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ยคนเพื่อนของเราก็เล่นไม่เป็นนะพ่อไม่เคยเล่นนะ
อ่ะพี่พันเล่น
เป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างความรู้สึก เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เยี่ยมเองเยี่ยมเอง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสนุกไหมสนุกเออ ไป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 เล่นเกมกันดีกว่า เราจะเล่นเกมบอลกันนะทุกคน ไหนว่าตั้งกล้องไว้น้อง เนี่ยนะคนเล่นไม่เป็นค่ะทุกคนคนนี้เล่นไม่เป็นโอ้ โอ้โหโอ้โห นักซิ่งในตำนานนักซิ่งในตำนาน โคตรตึงอ่ะ เย้ความสุข เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ที่สี่แล้ว ที่หนึ่งหน่อยดิโอ้ไม่ได้ โคตรตึงอ่ะ ไอ้เหี้ย อยากเล่นเกมต่อสู้อ่ะ เฮ้ย ตอนนี้หยอดเหรียญแล้วมันไม่สามารถเล่นได้นะเวลาเดินแล้วมันเล่นไม่ได้เล่นไงเนี่ยเกมนี้ เพื่อ เล่นได้ไหม โอ้โดนปิดอ่ะ นะ ไปซะ นี่ คู่นี้ไม่มีใครเอาใครลงจริงๆนะทุกคน เอากันไม่ลงอ่ะ ก็ชวนละมุนสลับรองเท้ากันไปมาเลยนะทุกคน โคตรจะรั่ว รั่วจะโนดโคตรจะรั่ว
คุณ
คุณคุณใส่รองเท้าใครอยู่ตอนนี้อ๋อใส่รองเท้าปกติ
ก็ดีนะเฉยได้เลย
สวยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอยากได้
อยากได้
นึงอ่ะ
มา
ก็จะก่อนจะมา
ไม่รู้จักอ่ะมันนี่คุณดูอะไรอยู่อ่ะ
เอ่อ เอ่อสกินแคร์ค่ะ
เขาไม่ได้จ่ายนะทุกคนปิดปิดปิด
เอาไปเก็บไว้ก่อน
กินข้าวยังคุณอ่ะ
กูกลัวไปเจอ
ไปกินไหม
มึงป๊อปคอร์นที่สงขลา
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปแกล้งเพื่อนกันนะทุกคนไปชมกันเลย เลยทีนี้ <laughs> นี่ก็เซรั่มนะทุกคนใครอยากซื้อก็มาได้ ก็เราเป็นโฆษณาเองนะทุก คนนี้ก็แบบอยากได้รองเท้าคืนนะแต่แต่เราไม่ให้หรอกแล้วก็กำลังจะไปถ่ายรูปที่ฮาโลวีนนะทุกคนแบบตอนนี้เทศเทศกาลกำลังมาทุกคนไปรอชมกันเลยบ๊ายบาย นี่ก็เป็นเทศกาลฮาโลวีนทุกคนแล้วก็มีลูกโป่งแล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ ก็ฮาโลวีนนี่ก็หน้าฟักทอง นี่ก็ ฮาโลวีน happy เพื่อนๆก็กำลังถ่ายรูปกันนะทุกคน เพื่อนๆก็ถ่ายรูปกันนะทุกคนไหนแอคท่าหนึ่งสองสาม เพื่อนๆก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปยุไปไปดูธี่หยดกันนะทุกคน
ได้ค่ะ ไปกันเลย
ทุกคนนี่เพื่อนเราก็จะไปเจาะหูนะ ทำไรได้จะเจาะหัว
ไม่รู้
ทุกคนตอนนี้เพื่อนก็ไปแลกป๊อปคอร์นกันอยู่นะ
ไปแลกน้ำ
เออไปแลกน้ำนี่ก็น้องแจนะทุกคนอยู่มอไหนอ่ะ อยู่มสี่นะทุกคนสี่ทับหนึ่ง
วแปดวแปด
สี่ทับหนึ่งอยู่ห้องข้างเราเองก็เลยรู้จักกันใช่ไหม
อะไรเรารู้จักกันก่อนแล้ว
อ๋อแล้วก็
เออ
ล่าล่าสุดเครื่องคิดเลขก็ฟังนะทุกคนแล้วก็แบบ
เออ ไม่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 เครื่องคิดเลขไม่มีใช้พ่อไม่ซื้อให้ครับ
อ๋ออ๋อ น่าสงสารนะทุกคนพ่อไม่ซื้อเครื่องคิดเลขให้
ใช่ใช่
แต่เรามีตั้งหลายอันอะแบบเป็นลังเลยอะทุกคนเราได้มาฟรีอะทุกคนแบบเรามีเยอะมาก
จากจากวิไลวิไล
นี่เพื่อนๆก็กำลังต่อแถวซื้อ
คนดูเยอะเกิน
เอาเอาน้ำฟรีนะทุกคนเออ
ไอเจ
บ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตอนได้น้ำเลยนะ
ปีแรก
ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเข้าโรงนะ
ใช่ค่ะ
โรงสองนะทุกคนธี่หยด แบบถูกมาก ทุกคนนี่โรงสองนะเพื่อนๆก็กำลังถ่ายรูปอัพสตอลง story นะทุกคน อ๋อจ้า ไม่ขวางก็ได้ ได้ไปถ่ายบ้างเลย ทุกคนตอนนี้อุ้ย ทุกคนตอนนี้เราก็ดูหนังเสร็จแล้วเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เยี่ยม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 
อุ้ยไม่เอาคำว่าเยี่ยมเอาคำอื่น เป็นไงบ้าง
ได้ได้เห็นคนนั่งปิดตาเต็มเลย
เป็นไงบ้างดูหนังเสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง กลัว หลังจากดูหนังเสร็จแล้วเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ดีมากค่ะ สนุกมากค่ะ มาดูกันได้
เรื่องอะไรได้เป็นไงบ้างหลังดูเสร็จ
มันก็ก็เป็นตายเยอะมาก
ให้เต็มไหมเรื่องนี้ให้เต็มไหมเต็มสิบไม่เท่าไหร่
ฟังเรื่องเรามาแล้วอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่
อ๋อก็แม่งเต็มสิบไม่เท่าไหร่เต็มสิบไม่เท่าไหร่
ให้แปดค่ะ
พี่ออกพี่ออกพี่ออกก่อนก่อนดูให้เก้าทำไมหลังดูให้แปดอ่ะ
พี่ออกพี่ออกพี่ออก
จบจบไม่สวยอ่ะ
ไม่รู้
แบมแบมเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราทำยูทูบก่อนเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ดีค่ะตกใจดี
ดูใครอ่ะ
ไม่บอก
อายอายอายเป็นไงบ้าง
เราไปเราไปอะไรอ่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เรากลัวผีเอง
น่ากลัวจัดอ่ะเราเราเห็นเองปิดตาด้วยนะเพื่อน
เราปิดตาทั้งเรื่องครับ
โอเคไป
ฉีดอะไรเนี้ย
ไปไปไป
แล้วเจอกันรอบหน้านะทุกคนบ๊ายบาย
อันนี้ อี พี สามบ๊ายบาย
ไอ
ใช่แบบ นะอาย จะแบบ ทุกคนตอนนี้เราก็ มาร้านเดียบายนะเพื่อเราอยากได้ของเล่น
เราอยากเป็นหมอทุกคน
เนี่ยหมอ อันนี้ก็ยาทุกคนเพื่อเราชอบเทสยา
ที่นี่ก็มีของเลือกมากมายนะทุกคน
อันนี้ก็ต่อยมวยนะใครอยากเป็นนักมวยก็ซื้อไปต่อยเฮ้ย
เดี๋ยวของเขาฟัง
อันนี้ก็ แบบของเล่นแบบถูกมากร้อยสามสิบห้าบาทโคตรถูก อันนี้แค่สามสิบห้าบาท ต่อต่อต่อ
นะครับทุกคนเดี๋ยว
มีอะไรแนะนำบ้างอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพามาดูอุปกรณ์การเรียน
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี้ ทุกคนก็มีหลายรูปแบบเลยนะ
ดูอย่างอื่นมั่งเลย ไหนอ่ะ
ดูได้เยอะปะ
นี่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 ส่วนนี้ เด็อุ้ยเชี่ย
ได้ไหม
อุ้ยเพื่อนเพื่อนเราอยากได้ปืนปืนปืนอะไรวะปืนปืนอะไรอ่ะ พิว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  ทุกคนคันนี้โคตรสวยอ่ะไอ้เหี้ย สวยจัดอ่ะคันนี้ ใครที่ชอบสะสมรถก็มาเมาไปได้นะ เฮ้ย คันนี้รถตำรวจอ่ะ <laughs> คันนี้รถคลาสสิกอ่ะทุกคนคลาสสิกจัดอ่ะ
รถอาหาร
เย้โคตรเท่ เฮ้ยนี่ก็ฟันนะทุกคน
ใช้เพลงมันนี่
อืม ไปตานวลมี
อันนี้ก็ลิปปิกสำหรับคนที่อยากลบคนเก่าออกจากใจก็มาซื้อได้เลย แฮชแท็ก Ep สามก็ฝากกันด้วยนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย